ตอนนี้ท่านคณะกรรมการ กำลังเดินดู ในส่วนของช่วงลำตัวอยู่นะคะ ทั้งสี่ตัวขนาดมาไม่ครบนะคะ ยืนแถวตอนลึกนี่จากหน้าเวทีจนไปถึงท้ายเวทีนะคะ เต็มสนามพอดีเลย เมื่อวานเป็นไซส์เล็กนะคะ วันนี้เป็นไซส์ใหญ่ เมื่อวานไซส์เล็กจะยืนแถวอยู่ประมาณหกตัวนะคะ ในแถวตอนลึก วันนี้สี่ตัวเต็มสนามแล้วนะคะ สมบูรณ์อลังการมาก หลังจากที่เราเอ่อ ประกวดใน ทุกรุ่นเสร็จทั้งแปดรุ่นนะคะ ก่อนที่เราจะ ชิงแกรนด์แชมป์นะคะ แล้วก็มี reserve นะคะ เราจะทำการโชว์พ่อพันธุ์อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้รับชมกันเมื่อวานบางทีท่านอาจจะไม่ได้มา ไม่ได้มาเห็นความอลังการ <laughs> ของพ่อพันธุ์ วันนี้นะคะ เราก็จะให้มาโชว์แล้วก็ดูความอลังการอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
นะครับท่านกรรมการทั้งสามท่านก็เดี๋ยวท่านอาจารย์สุพรชัยฟ้าลีนอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนากระบือสุรินทร์เราเนี่ย เชิญเลยครับที่
อ่า ก็มันเป็นอดีตแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ปัจจุบันก็คือเกษตรกรคนหนึ่ง
ครับ
ครับก็ ควายค่อนข้างจะ แตกต่างกันพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ก็มีดีคนละแบบนะครับ วันนี้ก็มีมาด้วยกันสี่ตัวนะครับผมขออนุญาต ตัดสินเลยนะครับเพราะว่า ไม่อยากจะ ใช้เวลานานในในสิ่งที่มัน มันไม่ยากนักนะครับเพราะควายมันก็น้อยตัวด้วยนะครับแล้วก็จะ มีช่วงคั่นรายการแล้วก็จะมีการตัดสินแกรนด์แชมป์นะครับ ก็จะได้เสร็จโดยสมบูรณ์นะครับไม่เร่งรีบนะครับ ครับสำหรับควายสี่ตัวนี้นะครับ พูดถึงเกณฑ์การประกวดก็ถือว่า ทั้งสี่ตัวผ่านเกณฑ์มาตรฐานการประกวดนะครับเพราะฉะนั้น มีห้ารางวัลยังไงก็ได้รางวัลทั้งหมดทุกตัวนะครับ เรามาถึงพูดถึงตัวหน้านี้ก่อนนะครับ ตัวหน้าถ้าเราเทียบเทียบตัวอื่นเขาก็จะเขาก็จะเล็กนะครับ การตัดสินรุ่นนี้นะครับมันเป็นฟันหนึ่งคู่นะครับต่างกันก็คือประมาณหกเดือนนะถ้าบวกลบนะครับ ควายฟันหนึ่งคู่นะครับถ้าอายุมันจะไม่เหมือนพวก รุ่นฟันน้ำนมอันนั้นตัดสินยากนะครับบางตัวสิบเดือนบางตัวสองปีครึ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่รุ่นนี้ก็คือห่างกันแค่หกเดือนนะครับบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็จะพิจารณา ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอชมในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับ ความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับเลี้ยงมาดีนะครับ การยืนของคาหน้าค่อนข้างจะดีนะครับ หลัง หลังถ้าแข็งแรงกว่านี้หน่อยก็ดีนะครับแต่ว่าหลังกว้าง